สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ คุณไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับบอกว่า จับตาขั้วการเมืองใหม่พุ่งเป้าทำลายพรรคพลังประชารัฐ ความเคลื่อนไหวของขั้วการเมืองใหม่คือประชาธิปัตย์กล้าไทยภักดีมีความชัดเจนมากขึ้นคือผลักพลังประชารัฐให้ไปอยู่กับพวกเดียวกันกับเพื่อไทยก้าวไกลจึงเป็นที่มาของข่าวการยุบพรรคเพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐอยู่ในขณะนี้ ไทยภักดีประกาศชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกสมัยหน้ากลุ่มองครักษ์เสื้อทองโหมกระแสสนับสนุนไทยภักดีด้อยค่าพลังประชารัฐหวดลุงป้อมฟาดธรรมนัสอย่างต่อเนื่อง คุณไพศาลยังบอกต่อนะครับบอกว่าในช่วงการเลือกตั้งซ่อมสสทั้งกรุงเทพและก็ภาคใต้ประชาธิปัตย์ถล่มพลังประชารัฐและลุงป้อมอย่างหนักชนิดไม่มีไว้หน้าเกรงใจกันเลยเช่นปราศัยว่าเป็นโจรปล้นกลางแดดประสานเสียงกับขบวนการองครักษ์เสื้อทองกล่าวหาว่าพลังประชารัฐและลุงป้อมคุ้มครองคุ้มหัวคนโกงซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกันทั้งสิ้นสภาพเช่นนี้พลังประชารัฐและแกนนำจะต่างอะไรกับคนหามเสลี่ยงให้พวกขุนนางนั่งกระดิกขานั่งกระดิกขาแล้วยังถุยน้ำลายใส่หัวเสียอีก คุณไพศาลยังบอกต่อนะครับถ้าถีบพลังประชารัฐไปรวมกับเพื่อไทยและก็ก้าวไกลได้สำเร็จขบวนการนั่งเสลี่ยงคงเป็นฝ่ายค้านแน่ กลยุทธ์ไม่เลือกเราเขามาแน่และการเอาทักษิณ มาขู่ให้กลัวเพื่อให้จำยอมเลือกสิ้นความขลังไปนานแล้ววันนี้ความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าทำให้ประชาชนนั้นตาสว่างไม่มีใครกล้า หรือว่าไม่มีใครกลัวทักษิณอีกแล้ว เสียงเรียกหาทักษิณกลับมาช่วยบ้านเมืองจึงกระหึ่มพวกนักการเมืองนกรู้และนักธุรกิจใหญ่จึงพากันไปดูไบไงล่ะครับอย่าทำเป็นเล่นไปนี่แหละครับล่าสุดนั้นเนี่ยคุณไพศาลก็บอกว่ามีบรรดา กลุ่ม พรรคการเมืองกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวถีบหัวพลังประชารัฐให้ไปรวมกับเพื่อไทยให้ไปรวมกับก้าวไกลแล้วก็เวลานี้เนี่ยนะครับประชาชนส่วนหนึ่งก็อยากจะให้นายทักษิณเนี่ยกลับมานะครับเพื่อที่จะมาช่วยบ้านเมือง งานนี้เนี่ยนะครับดูนะครับการคาดการณ์ของคุณไพศาลพืชมงคลนั้นเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับแล้วก็บอกว่าเวลานี้มี บรรดานักธุรกิจแล้วก็นักการเมืองนั้นเนี่ยพากันไปดูไบ เรื่องนี้จริงเท็จประการใดก็คงจะต้องตามกันต่อนะครับว่าขั้วการเมืองนั้น จะสับเปลี่ยนขั้วอย่างที่ว่าหรือเปล่าประชาธิปัตย์กล้าไทยภักดีจะจับมือกันในการตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นั้นเนี่ยนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยก็คงจะยากแต่ถ้าพลังประชารัฐจับมือเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลถามว่าประชาชนคนไทยนั้นจะเอาไหมล่ะเรื่องนี้มันก็น่าคิดดังนั้นการเมืองเนี่ยครับเวลานี้ร้อนแรงเหลือเกินยิ่งใกล้เลือกตั้งซ่อมยิ่งร้อนแรงมากขึ้นครับ